เป็นอย่างไรเมื่อสองแม่ลูกที่ไม่ค่อยจะลงรอยกัน กลับถูกคำสาปให้ต้องสลับร่างกันอย่างน่าประหลาดใจ ความชุลมุนจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับเทสโคแมนหญิงแม่ไม้เลี้ยงเดี่ยวที่เป็นหมอจิตวิทยา พร้อมกับลูกสาวคนโตอย่างแอนนา เด็กสาวร็อกเกอร์ชั้นมัธยม ที่ดูจะขวางโลกของแม่อยู่ตลอดเวลา และน้องชายคนเล็กสุดแสบแฮร์รี่ที่ชอบแกล้งพี่สาวเป็นชีวิตจิตใจ ขณะที่แม่กำลังขับรถไปส่งลูกๆที่โรงเรียนแอนนาก็ได้ขออนุญาตแม่เพื่อเจาะหูแบบสาวร็อกเกอร์ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดที่แม่จะไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลไปว่าแม่ไม่อยากให้เพื่อนเจ้าสาวของแม่ทำตัวแรงก่อนถึงวันงานเลี้ยงก่อนแต่งงานในคืนวันศุกร์และมันก็ทำให้ได้รู้ว่าแม่ของแอนนากำลังมีแผนที่จะแต่งงานใหม่ หลังจากที่สามีของเธอได้เสียไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง เมื่อมาถึงโรงเรียนแอนนาได้เจอกับนักเรียนอีกคนที่แต่งตัวแบบเดียวกับเธอทำให้เธอต้องกลับตะเข็บเสื้อของตัวเอง เพื่อหลบเลี่ยงการพูดถึงของขาเมาส์ทั้งหลายในโรงเรียน ขณะที่กำลังเดินพูดคุยกับเพื่อนสนิทสองคนระหว่างทางเดินของโรงเรียนแอนนาก็ได้พบกับหนุ่มหน้าตาดีอย่างเจคที่กำลังเดินสวนเข้ามาทำให้แอนนาเริ่มทำตัวไม่ถูกเพราะเธอก็แอบชอบเจคอยู่เช่นกัน แต่แล้วเขาก็เดินผ่านเธอไปด้วยสายตาที่มองเธอมาอย่างไม่คิดอะไร เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าแม่ของแอนนาเป็น working woman แบบสุดๆ เธอเป็นหมอจิตวิทยาที่ไม่เคยว่างจากงานของตัวเองเลยแม้แต่นาทีเดียว ส่วนแอนนาก็เป็นเด็กสาววัย 15 ที่มักจะถูกส่งเข้าห้องควบคุมความประพฤติอยู่บ่อยครั้ง เพราะเธอดันทำตัวไม่ถูกใจครูสอนวิชาภาษาอังกฤษอย่างมิสเตอร์เบสอยู่เสมอ มันทำให้แอนนากลายเป็นเด็กสาวที่ทุกคนมองว่าเธอคือตัวปัญหาของโรงเรียนไปโดยปริยาย แอนนาได้พบกับเจคอีกครั้งขณะที่เธอทำของหล่นบริเวณทางเดิน ซึ่งเขาก็เก็บปิกกีตาร์ให้กับเธอ ก่อนจะถามถึงเรื่องของกีตาร์กับแอนนา ซึ่งมันก็เป็นการเปิดประเด็นที่ทำให้ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันครั้งแรก และมันก็ยังทำให้เจคได้รู้ว่าแอนนาเป็นหญิงสาวที่มีความสนใจคล้ายๆกับเขาอีกด้วย ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอย่างถูกคอ เจคก็ได้ขออาสาไปส่งแอนนาที่บ้านด้วยรถมอเตอร์ไซค์สุดเท่ของเขา แต่แอนนาที่ฉุกคิดได้ว่าแม่ของเธอไม่อนุญาตให้ซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ได้กล่าวเพื่อเลี่ยงโอกาสนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ขณะเดียวกันกับที่มิสเตอร์เบสได้ยินทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนิทสนมทำให้เขาเริ่มกล่าวสั่งสอนเธออีกครั้งด้วยเหตุผลที่แอนนาดูจะสนใจชายหนุ่มมากกว่าเรื่องเรียน และดูเหมือนครูจะจ้องจับผิดแอนนาทุกครั้งเมื่อมีโอกาสจริงๆ แอนนากลับมาที่บ้านเพื่อมาซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆในโรงรถทำให้ได้รู้ว่าเธอเป็นมือกีตาร์ตัวเก่งของวง ขณะเดียวกันคุณตาและไรอันแฟนหนุ่มของแม่ก็ได้มาที่บ้านเพื่อมาเตรียมงานแต่งงานที่ใกล้จะมาถึงนี้ แต่ทุกคนในบ้านกลับพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะเสียงซ้อมดนตรีของแอนนากับเพื่อนๆดังจนกลบเสียงทุกคนไปหมด ซึ่งมันก็ทำให้แม่ตัดสินใจสับสวิตช์ไฟของโรงรถเพื่อหยุดกิจกรรมของลูกสาวลงในทันที หลังจากนั้นแมดดี้นักร้องนำที่เป็นเพื่อนสนิทของแอนนาก็ได้แจ้งข่าวกับทุกคนในวงไปว่า ในงานออดิชั่นเวงโก้แทงโก้ที่ใกล้จะมาถึงในวันศุกร์นี้ มีวงถอนตัวไม่ไปคัดวงทำให้วงของพวกเราถูกเรียกให้ไปเล่นในงานเพื่อคัดตัวแทน มันทำให้ทุกคนต่างดีใจเป็นอย่างมากที่วงเล็กๆในโรงรถของพวกเธอ จะได้มีโอกาสแสดงให้กับทุกคนได้เห็นกัน แต่แล้วแอนนาก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อรู้ว่าช่วงเวลาที่ต้องทำการแสดง มันดันตรงกับช่วงเวลาของงานเลี้ยงก่อนแต่งงานของแม่ และดูเหมือนเพื่อนๆก็จะกังวลกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แอนนาจึงได้บอกไปว่าเธอจะต้องไปงานคัดตัวให้ได้ และจะลองขอแม่ดูเผื่อว่าแม่จะเข้าใจ แอนนากลับมาที่ห้องของตัวเองพร้อมเห็นน้องชายสุดแสบกำลังแอบเอายกทรงมาใส่เล่นและแอบอ่านไดอารี่ส่วนตัวของเธอกับเหล่าเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่บ้านอย่างสนุกสนานซึ่งมันก็ทำให้แอนนาวีนแตกขึ้นมาทันทีก่อนที่จะไล่น้องชายสุดแสบให้ออกไปจากห้องอย่างหัวเสียแต่เมื่อจะปิดประตูห้องเธอก็ได้พบว่าแม่ได้ถอดประตูห้องนอนของเธอไปเสียแล้วและมันก็กลับทำให้แอนนาหัวเสียแบบสุดๆอีกครั้งก่อนจะเร่งลงมาถามหาประตูกับแม่ของเธอที่ชั้นล่างแม่จึงได้บอกเหตุผลที่ทำลงไปว่าเธอรู้ข่าวมาจากโรงเรียนว่าแอนนาถูกทำโทษในวันเดียวกันถึง2ครั้งแต่เมื่อแอนนาพยายามที่จะอธิบายถึงเหตุผลที่เธอถูกครูกลั่นแกล้งแม่ก็กลับมองว่าแอนนาหาข้ออ้างเพื่อมาปกปิดความผิดของตัวเองเสียมากกว่าสองแม่ลูกเริ่มมีปากเสียงกันอีกครั้งก่อนที่ไบรอันจะเดินเข้ามาพูดตัดบทว่าวันนี้เราจะไปกินอาหารจีนที่ภัตตาคารด้วยกันภาพตัดมาที่ร้านอาหารจีนไบรอันพ่อเลี้ยงที่พยายามจะเอาใจแอนนาด้วยการสั่งอาหารที่เธอชอบมาให้แต่เขาก็ไม่สามารถเอาชนะใจของแอนนาได้เลยเพราะแอนนายังไม่เปิดรับเขาอย่างจริงจังสักทีแม่ที่เห็นท่าทางนี้จึงได้กล่าวตักเตือนลูกสาวอีกครั้งหลังจากนั้นแอนนาก็เริ่มพูดจาอย่างสำนึกผิดพร้อมกล่าวขอโทษแม่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวซึ่งแม่ที่รู้ทันก็ได้ถามไปว่าต้องการอะไรแอนนาจึงได้ตัดสินใจกล่าวขออนุญาตแม่ถึงเรื่องการไปคัดวงดนตรีที่งานมันดันชนกับงานเลี้ยงก่อนแต่งงานของแม่แม่ที่ไม่ค่อยพอใจนักจึงได้ลากให้แอนนาไปคุยต่อกันที่หน้าห้องน้ำและมันก็ทำให้ทั้งสองเริ่มมีปากเสียงกันอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆเจ๊เจ้าของร้านก็เดินเข้ามาพร้อมกับคุกกี้เสี่ยงทาย2ชิ้นที่ยื่นให้กับสองแม่ลูกซึ่งทั้งสองก็รับมันมาอย่างเลี่ยงไม่ได้จังหวะเดียวกันกับที่แอนนาก็เดินเข้าไปหลบหน้าแม่ในห้องน้ำทั้งสองเริ่มสงบสติอารมณ์โดยการหยิบคุกกี้ขึ้นมาบีบให้แตกเพื่ออ่านกระดาษเสี่ยงทายด้านในซึ่งมันก็มีเนื้อความประมาณว่าการเดินทางใกล้เริ่มขึ้นรางวัลสะท้อนตาของอีกฝ่ายเมื่อที่เราเห็นคือที่เราขาดรักไม่เห็นแก่ตนจะเปลี่ยนเราคืนและเมื่อทั้งสองได้อ่านข้อความนี้จบก็ได้มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทันทีแต่มันก็รับรู้ได้เฉพาะแม่กับแอนนาเท่านั้นและแล้วเรื่องน่าประหลาดก็ได้เกิดขึ้นกับสองแม่ลูกในเช้าของวันถัดมาแม่ได้ตื่นขึ้นและพบว่าตัวเองได้กลายเป็นแอนนาส่วนแอนนาก็ได้ตื่นขึ้นในร่างของแม่เช่นกันทั้งสองเริ่มสติแตกเพราะแอนนาไม่อยากจูบหรือแต่งงานกับไบรอันแฟนหนุ่มของแม่ส่วนแม่ก็ไม่อยากอยู่ในร่างของสาวร็อกเกอร์ที่ดูจะขัดตาอยู่ตลอดเวลาแต่แล้วไม่นานทั้งสองก็ได้ข้อสรุปว่าแอนนาในร่างของแม่จะต้องไปทำงานตามหน้าที่ของเธอโดยแม่ก็แนะนำให้แอนนาตอบคนไข้เพียงประโยคที่ว่าแล้วคุณรู้สึกอย่างไรเท่านั้นส่วนแม่ก็จะไปเรียนพร้อมสอบ pre-test ในวันนี้แทนแอนนาและหลังจากช่วงพักกลางวันทั้งสองจะนัดกันไปที่ร้านอาหารจีนซึ่งดูจะเป็นจุดเกิดเหตุที่น่าสงสัยที่สุดเพื่อที่จะหาทางกลับร่างเดิมของตัวเองเมื่อทั้งสองมาถึงโรงเรียนของแอนนาโดยมีไบรอันเป็นคนขับรถมาส่งในวันนี้แม่กับแอนนาก็ได้ทวนความจำกันอีกครั้งซึ่งแอนนาก็ได้พูดถึงเรื่องที่เธอต้องฝืนทำดีกับไบรอันทั้งๆที่เธอยังไม่เปิดใจกับเขาเท่าไหร่แม่จึงได้กล่าวขอร้องให้แอนนาช่วยทำตัวเป็นปกติแต่มีข้อแม้คือห้ามจูบกับไบรอันเด็ดขาดซึ่งแอนนาที่ไม่คิดจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วก็พูดอย่างขยะแขยงขึ้นมาทันทีขณะเดียวกันเจคก็ได้เดินเข้ามาทักทายแอนนาซึ่งแอนนาในร่างของแม่ก็ได้กล่าวอย่างตื่นเต้นไปว่าหนุ่มคนนี้คือเจคคนที่เธอแอบชอบแต่แม่ที่ไม่เคยเห็นด้วยก็ได้กล่าวทักทายเขาในร่างของแอนนาแบบผ่านๆไปเท่านั้นก่อนจะเร่งให้แอนนาในร่างของแม่ขึ้นรถไปเพื่อไปทำงานของตัวเองขณะนั้นเจคที่เห็นท่าทางของแอนนาที่เปลี่ยนไปก็ได้พยายามเข้ามาตื้อเธอแต่แม่ในร่างของแอนนาก็ได้กล่าวปฏิเสธเขาก่อนจะพูดไปว่าเธอมุ่งเรื่องเรียนมากกว่าเรื่องรักและเดินจากเจคไปในทันทีจังหวะเดียวกันกับที่แม่ได้เดินเข้าไปเจอกับสเตซี่เพื่อนสนิทในวัยเด็กของแอนนาที่ดูเหมือนแม่จะชอบเธอเป็นพิเศษซึ่งแม่ก็คิดมาเสมอว่า เหตุผลที่แอนนาไม่คบกับสเตซี่ต่อ เป็นเพราะลูกสาวของเธอทำตัวขวางโลก แต่แล้วแม่ก็ได้รู้ความจริงว่าสเตซี่ชอบกลั่นแกล้งแอนนาเป็นชีวิตจิตใจ และในครั้งนี้แม่ในร่างของแอนนาก็ได้โดนสเตซี่กลั่นแกล้งด้วยเช่นกัน ระหว่างเดียวกันแอนนาในร่างของแม่ก็นึกสนุกขึ้นมา เธอนำบัตรเครดิตของแม่ไปถลุงเงินช้อปปิ้งแต่งตัวตัดผมเปลี่ยนลุคให้กับร่างของแม่ ให้กลายเป็นสาวเปรี้ยวทันสมัยแบบสุดๆไปในทันที แต่เมื่อมาถึงคลินิกแอนนาก็ได้พบกับความวุ่นวายอันใหญ่หลวงอีกครั้ง เพราะโทรศัพท์ของแม่ที่มีอยู่หลากหลายเครื่องกลับดังอยู่ตลอดเวลา รวมไปถึงโทรศัพท์ของที่ทำงานที่ดังไม่ยอมหยุดอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในหลาย ๆ สายแอนนาก็ได้ยกเลิกนัดสำคัญของแม่ไปเพื่อหนีปัญหานี้ จังหวะเดียวกันกับที่มีคนไข้หลายคนได้เข้ามาบำบัดกับเธอ ซึ่งแอนนาก็ทำตามที่แม่บอกโดยการตอบรับแค่เพียงคำพูดที่ว่า แล้วคุณรู้สึกยังไงกับมัน แต่มันกลับไม่ได้ช่วยให้คนไข้รู้สึกดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย
วันนี้ Giant Slot ขอนำเสนอโปรร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ กับโปรฝาก 39 บาทรับถึง 100 บาท และโปรโดนใจขาใหญ่ทั้งหลาย นั่นก็คือโปรรับ 30%ของยอดฝาก มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยจ้า ย้ำนะคะ อยู่ที่คอมเมนต์จ้า
แถมแอนนาก็ดันหัวร้อนไปทะเลาะกับคนไข้อีกด้วย ช่วงเวลาเดียวกันกับที่แม่ในร่างของแอนนาก็กำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับมิสเตอร์เบสซึ่งแม่ก็ตอบคำถามของเขาได้อย่างดีเยี่ยม แต่ครูก็ดันแจก F ไปซะดื้อๆด้วยเหตุผลที่ว่าเธอตอบคำถามมากกว่าเนื้อหาจนเกินไป และเมื่อหมดคาบเรียน แม่ในร่างของแอนนาก็ได้เข้ามาถกกับครูถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เมื่อได้พูดคุยกัน แม่ก็นึกขึ้นมาได้ว่า แท้จริงแล้ว ครูคนนี้คือหนุ่มคนที่เคยแอบชอบเธอสมัยสาวๆและชวนแม่ไปงานพรอม แต่แม่ก็ได้ปฏิเสธเขา แม่เลยคิดไปว่าเพราะเหตุนี้เขาถึงได้มาลงกับแอนนาลูกสาวของเธอ หลังจากนั้นแม่จึงได้พูดตอกหน้าครูไป ซึ่งมันก็ทำให้มิสเตอร์เบสถึงกับทำหน้าไม่ถูกเลยทีเดียว ขณะเดียวกันเพื่อนๆก็ได้เข้ามาถามถึงเรื่องงานคัดวงดนตรี ที่แอนนาจะต้องไปขออนุญาตแม่ของเธอ ซึ่งแม่ในร่างของแอนนาก็ได้บอกปฏิเสธที่จะไปงานคัดวงเพราะงานเลี้ยงแต่งงานสำคัญกว่า มันจึงทำให้เพื่อนๆของเธอรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ที่จู่ๆแอนนาก็มีท่าทางที่ไม่เหมือนเดิม ก่อนที่เพื่อนทั้งสองจะโกรธที่แอนนายอมทิ้งโอกาสสำคัญของตัวเอง และเดินจากไปในทันที เมื่อถึงเวลาเที่ยงสองแม่ลูกนัดเจอกันอีกครั้ง ซึ่งแม่ก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่แอนนาเอาร่างของเธอไปถลุงเงิน เพื่อเปลี่ยนลุคใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเอง ก่อนจะเร่งไปที่ร้านอาหารจีนเจ้าเดิม ซึ่งในตอนแรกจีเจ้าของร้านก็ทำท่าทางบ่ายเบี่ยง และปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ไม่นานลูกสาวของเจก็ยอมบอกความจริงกับทั้งสองไปว่า เธอไม่สามารถแก้ไขมันได้ นอกจากพวกคุณจะแก้ไขมันตามคำทำนายในกระดาษของคุกกี้เสี่ยงทาย และเมื่อทุกอย่างเป็นจริงดังคำทำนาย ทั้งสองจะกลับคืนร่างของตัวเอง สองแม่ลูกเริ่มคิดหนักอีกครั้ง เพราะพวกเธอจำคำทำนายในกระดาษไม่ได้ แถมยังลืมไปแล้วว่าเอามันไปทิ้งไว้ไหน ขณะเดียวกันกับที่เครื่องช่วยจำของแม่ก็ดังขึ้น และมันก็มีข้อความว่าแม่จะต้องไปพบครูที่โรงเรียนของแฮร์รี่ ซึ่งแอนนาในร่างของแม่ก็ต้องไปแทน ส่วนแม่ในร่างของแอนนาก็ต้องเร่งกลับโรงเรียนเพื่อไปสอบต่อนั่นเอง แอนนาในร่างของแม่มาถึงโรงเรียนของแฮร์รี่ยังไม่ค่อยพอใจนัก ซึ่งครูก็ได้แจ้งถึงเรื่องของแฮร์รี่ว่าเขาเป็นเด็กดี แต่มักมีปัญหากับเด็กเกเรนิดหน่อย และแฮร์รี่ก็ค่อนข้างจะเก่งภาษาอังกฤษเพราะครูได้ให้นักเรียนในชั้นลองเขียนเรียงความเรื่องบุคคลที่ตัวเองชื่นชม ซึ่งแฮร์รี่ก็ได้เขียนถึงพี่สาวของเขาออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว มันทำให้แอนนาแทบจะไม่เชื่อกับสิ่งที่ได้ยิน ก่อนที่ครูจะยื่นกระดาษเรียงความให้กับเธอได้อ่าน และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้แอนนามองน้องชายสุดแสบของตัวเองต่างไปจากเดิมในทันที หลังจากนั้นแอนนาในร่างของแม่ก็ได้เข้ามาถามแฮร์รี่ถึงเรื่องนี้ เขาดูประหลาดใจที่ครูเอาเรื่องเรียงความให้กับแม่ได้ดู ก่อนจะบอกไปว่าอย่าได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับแอนนาเด็ดขาด เขาชื่นชมพี่สาวของตัวเองมากก็จริง แต่เขาก็ยังชอบแกล้งพี่เพราะมันสนุกดี แอนนาในร่างของแม่ที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู เพราะอย่างน้อยการอยู่ในร่างของแม่ ก็ทำให้เธอได้เข้าใจน้องชายของตัวเองมากขึ้นนั่นเอง ภาพตัดมาที่โรงเรียนก่อนเข้าห้องสอบรวม แม่ในร่างของแอนนาก็ได้ตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับสเตซี่เพื่อปรับความเข้าใจกันใหม่ ซึ่งดูเหมือนสเตซี่จะเริ่มใจอ่อนพร้อมชวนให้ไปนั่งสอบข้างๆกัน ขณะที่กำลังทำข้อสอบอย่างครุ่นคิด สเตซี่ก็ได้สะกิดให้แม่ในร่างของแอนนาดูโน้ตที่เธอเขียนให้กับเพื่อนรัก และเมื่อแม่เผลออ่านโน้ตอย่างมีความสุข สเตซี่ก็ใช้จังหวะนี้ ยกมือตะโกนบอกกับเจ้าหน้าที่คุมสอบทันทีว่าแอนนากำลังพยายามจะลอกข้อสอบของเธออยู่ และในเหตุการณ์นี้แม่ในร่างของแอนนาก็ได้ถูกตัดสิทธิ์ในการสอบทันที แถมเธอก็ยังได้เรียนรู้แล้วว่าแท้จริงแล้วลูกสาวของเธอไม่ได้เกเรอย่างที่คิดแต่ถูกคนในโรงเรียนกลั่นแกล้งเสียมากกว่า ขณะเดียวกันแอนนาในร่างของแม่ก็ได้กลับมาที่บ้าน เธอพยายามเลี่ยงที่จะจูบกับไบรอันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกใจกับเธออยู่ไม่น้อย ก่อนที่เขาจะทำเซอร์ไพรส์เธอ โดยการพาไปออกรายการทอล์กโชว์สดเพื่อพูดถึงหนังสือที่แม่ได้เขียนเอาไว้ ตามความฝันที่แม่เคยได้บอกกับไบรอัน แต่มันดันกลับกันที่ตอนนี้ในร่างของแม่ดันเป็นแอนนา ซึ่งเธอก็ไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ของแม่มาก่อนด้วยเช่นกัน จังหวะเดียวกันกับที่แม่ในร่างของแอนนาก็ได้หนีออกมาจากห้องคุมความประพฤติเธอได้เจอกับเจคอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องการสอบที่สเตซี่ได้กลั่นแกล้งเธอ ก่อนที่เจคจะอาสาช่วยให้แม่ในร่างของแอนนาเข้าไปยังคลังเก็บข้อสอบเพื่อให้เธอทำข้อสอบให้เสร็จและจะได้ไม่ถูกปรับตก แต่แล้วเมื่อแม่ได้เหลือบไปเห็นกระดาษคำตอบของสเตซี่ เธอก็คิดอยากจะล้างแค้นขึ้นมา โดยการลบคำตอบทั้งหมดและเขียนทับลงไปว่า ฉันมันโง่ เจคที่เห็นพฤติกรรมนี้ก็เริ่มแสดงอาการไม่ชอบใจขึ้นมาเท่าไหร่นัก ในตอนนี้แอนนาในร่างของแม่ก็ถูกยิงคำถามมากมายจากพิธีกร ถึงเรื่องหนังสือจิตวิทยาที่แม่ได้เขียนเกี่ยวกับความชราในวัยเสื่อมถอย แต่เมื่อกำลังจะจนมุมแอนนาในร่างของแม่จึงได้ตัดสินใจพูดเกี่ยวกับความรู้สึกในฐานะวัยรุ่นอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งมันกลับทำให้เหล่าผู้คนในห้องส่งต่างสนุกสนานและเห็นด้วยกับเธอ จังหวะเดียวกันกับที่แม่ในร่างของแอนนาได้เห็นเรื่องนี้ผ่านทีวีในห้องพักครู ซึ่งเธอก็รู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นเป็นอย่างมาก พร้อมคิดไปต่างๆนานาว่าแอนนากำลังจะทำให้ชื่อเสียงของเธอดับลงไปเสียแล้ว หลังจากนั้นแม่ในร่างของแอนนาก็ได้ขอให้เจคเร่งพาเธอไปส่งที่บ้าน แต่เขาก็ปฏิเสธพร้อมให้เหตุผลไปว่าเขาไม่ค่อยจะชอบใจถึงเรื่องที่เธอทำกับกระดาษคำตอบของสเตซี่และเคยคิดว่าเธอน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ เจคได้กล่าวขอตัวและบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยความผิดหวังในทันที ซึ่งมันก็ทำให้แม่ได้รู้ว่าหนุ่มคนนี้จริงใจกับลูกสาวของเธอจริงๆขณะเดียวกันแอนนาในร่างของแม่ก็ได้หนีออกมาจากสตูถ่ายทำรายการหลังจากจบการสัมภาษณ์เธอได้เจอกับเจคในร้านกาแฟที่เขาทำงานอยู่ซึ่งเจคก็จำได้ว่าเธอคือแม่ของแอนนาแต่เมื่อทั้งสองได้พูดคุยกันมันกลับทำให้เจคหลงรักเธอขึ้นมาจริงๆแอนนาที่ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเธอยังอยู่ในร่างของแม่ก็ได้กล่าวเลี่ยงที่จะเจอกับเขาอีกพร้อมขอตัวที่จะกลับไปเตรียมพิธีแต่งงานในทันทีแต่เจคก็พยายามที่จะตื้อเธอซึ่งเขาก็ขออาสาที่จะพาเธอไปส่งที่บ้านด้วยเช่นกันระหว่างทางไรอันก็ดันเห็นว่าที่ภรรยาของตัวเองซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กหนุ่มด้วยสีหน้าที่สุดแสนจะฟินเขาเริ่มงุนงงและไม่พอใจกับสิ่งที่เห็นขึ้นมาแต่เมื่อพยายามจะตะโกนเรียกเทสเธอก็กลับไม่ได้ยินเขาในตอนนี้แม่ในร่างของแอนนาก็ได้เจอกับกระดาษคำทำนายแล้วเมื่อสองแม่ลูกได้เจอกันที่บ้านไรอันก็ได้เข้ามาถามถึงเรื่องเด็กหนุ่มที่เทสซ้อนท้ายรถกลับมาที่บ้านซึ่งแม่ในร่างของแอนนาก็ได้แก้ต่างไปว่าความจริงแล้วเด็กหนุ่มคนนั้นคือคนที่เธอแอบชอบซึ่งเธอก็ขอให้แม่ช่วยสแกนเขาให้มันจึงทำให้ทั้งสองรอดพ้นจากปัญหานี้ไปอย่างเฉียดฉิวและเมื่อถึงช่วงเวลาของงานเลี้ยงก่อนแต่งงานสองแม่ลูกก็ได้นำคำทำนายมาตีความหมายอีกครั้งซึ่งใจความสำคัญของมันก็คือรักที่ไม่เห็นแก่ตนจะเปลี่ยนเราคืนแต่เมื่อทั้งสองพยายามที่จะไม่เห็นแก่ตัวมันก็ไม่สามารถช่วยอะไรพวกเธอได้เพราะสิ่งที่ทำมันไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆนั่นเองจังหวะเดียวกันกับเหล่าเพื่อนๆของแอนนาก็ได้แอบเข้ามาในงานเพื่อที่จะมาลักพาตัวของเธอไปงานคัดวงดนตรีซึ่งพวกเธอก็ดันจับตัวแม่ในร่างของแอนนาไปส่วนเจคก็ได้แอบเข้ามาตามตื้อแอนนาในร่างของแม่แต่เขาก็ถูกปฏิเสธทันทีเพราะมันไม่ถูกต้องที่เจคดันมามีความรู้สึกดีๆกับเธอในช่วงเวลาที่แอนนาอยู่ในร่างของแม่ตัวเองและไม่นานเพื่อนๆของแอนนาก็ถูกบอดี้การ์ดจับตัวเอาไว้ได้จนพวกเธอต้องนำเรื่องทั้งหมดมาสารภาพให้กับไรอันและแอนนาในร่างของแม่ได้ฟังซึ่งไรอันที่รู้เรื่องทั้งหมดก็ได้กล่าวอนุญาตให้แอนนากับเพื่อนๆไปร่วมงานคัดวงได้เลยส่วนเขาจะคอยอยู่ตรงนี้เพื่อดึงเวลาของแขกในงานให้แต่แม่ที่อยู่ในร่างของแอนนาก็เริ่มเป็นกังวลขึ้นมาเพราะเธอเล่นกีตาร์ไม่เป็นก่อนจะถูกเหล่าเพื่อนๆลากตัวไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ไรอันได้เข้ามาพูดกับแอนนาในร่างของแม่ไปว่าเขาอยากให้แอนนายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆไม่ใช่การถูกบังคับให้ต้องทำตามคำสั่งของแม่ซึ่งเขาก็รักแม่ของแอนนาและเคารพครอบครัวของเธอเป็นอย่างมากก่อนจะบอกให้แอนนาในร่างของแม่ตามไปเชียร์ลูกสาวคัดวงอีกด้วยทำให้แอนนาเริ่มเปิดใจในตัวของไรอันขึ้นมาเธอกล่าวขอบคุณและหอมแก้มเขาก่อนจะรีบไปที่งานคัดวงดนตรีซึ่งในขณะนั้นวงดนตรีของเธอก็กำลังเล่นอยู่และแม่ในร่างของแอนนาก็ทำตัวไม่ถูกเพราะเธอไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้เหมือนกับลูกสาวของเธอจนเพื่อนๆในวงก็เริ่มจะประสาทเสียด้วยเช่นกันเพราะอีกไม่กี่ท่อนแอนนาจะต้องโชว์ฝีมือโซโล่กีตาร์สุดเทพของตัวเองแอนนาในร่างของแม่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้เร่งไปที่หลังเวทีเพื่อโซโล่กีตาร์และให้แม่ในร่างของแอนนาแกล้งทำเป็นเล่นให้กับทุกคนได้ดูซึ่งหนึ่งในกลุ่มคนดูก็มีเจคร่วมอยู่ในนั้นด้วยและเมื่อเขาได้เห็นการแสดงนี้มันก็ทำให้เจคกลับมาชื่นชมในตัวของแอนนาอีกครั้งทุกคนต่างสนุกสนานกับการแสดงโชว์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากรวมไปถึงแม่ที่เริ่มจะเข้าใจในตัวของลูกสาวแล้วจริงๆและเมื่อจบการแสดงสองแม่ลูกก็เร่งกลับมาที่งานเลี้ยงต่อในทันทีหลังจากนั้นแอนนาในร่างของแม่ก็ได้ตัดสินใจประกาศให้กับทุกคนในงานได้รับรู้ว่าในตอนนี้ลูกสาวของเธอได้ยอมรับในตัวของไบรอันแล้วจริงๆต่อให้จะไม่ใช่ในฐานะพ่อแต่เขาก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเป็นการบอกให้แม่ในร่างของแอนนาได้รับรู้และเมื่อสองแม่ลูกได้เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยใจจริงเหตุแผ่นดินไหวก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งสองได้กลับร่างเดิมของตัวเองได้อย่างสำเร็จ วันถัดมาในพิธีแต่งงาน แม่กับไบรอันได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แอนนากับแม่ดูจะรักกันมากขึ้น ทั้งสองได้เข้าใจกันอย่างไม่ต้องพูดอะไรให้เคืองใจกันอีกต่อไป เจคได้เข้ามาพูดคุยกับแอนนา และกล่าวขอโทษเธอถึงเรื่องที่ผ่านมา พร้อมขอทำความรู้จักกับเธอใหม่อีกครั้ง และทั้งสองก็จูบกันอย่างหวานซึ้ง แฮร์รี่กับคุณตาดูจะไม่ค่อยถูกคอกันเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ทำให้เจ๊เจ้าของร้านอาหารจีนที่มาร่วมงาน ได้ยื่นคุกกี้เสี่ยงทายให้กับทั้งสองไป แต่ลูกสาวของเจ๊ก็ได้เข้ามาชาร์จตัวแม่ของเธอไว้ได้ทันทำให้สองตาหลานรอดพ้นจากคำสาปนี้ไปอย่างเฉียดฉิว แอนนาได้แสดงโชว์ร้องเพลงพร้อมเล่นดนตรีกับเพื่อนๆในวง บนเวทีงานแต่งงานอย่างสนุกสนาน เธอได้เริ่มทำตามความฝันของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียง